คุณเชื่อไหม รถสีขาว แต่อยากให้เงาใสแบบว้าวว้าวว้าวทำกันอย่างไร อย่างเจ้าคันนี้ครับ NISSAN SERENA C ยี่สิบเจ็ด Highway Star เจ้าของรถขอเข้ามาดูงานที่ร้าน ว่ารถสีขาวแบบเนี้ยจะทำให้เงาพิเศษต้องทำอย่างไร ดูแล้วสรุปกันที่โปรแกรมเคลือบเซรามิก Graphene High Gloss ที่มาพร้อมงานขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบขัดให้เงาเป็นกระจกขัดแบบ Mirror Finish แล้วเคลือบเซรามิกน้ำยา Graphene ที่มีคุณสมบัติ Oleophobic Effect ต่อต้านมลภาวะดีเยี่ยม อยากให้รถใส อยากให้สีสวย เข้ามาหาเราครับ Albatros Full Protection Center แล้วพบกัน